เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การบูชาของบุคคล ผู้บูชาท่านที่อบรมตนดีแล้วคนเดียว แม้เพียงครู่เดียว ประเสริฐกว่าการบูชาของบุคคล ผู้บูชาไฟในป่าเป็นเวลาร้อยปี
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังคงอยู่ที่นี่ที่ที่ เราเคยเกริ่นให้ฟังว่าถ้ามาในยุคก่อนๆเราจะเห็นความรกร้างความแห้งแล้งวันนี้เรามีร่มไม้ มีใบเขียวๆมีสายน้ำทำให้เราเย็นกายแล้วก็เย็นใจ ซึ่งเป็นความเมตตาของท่านอาจารย์ปัญญานิลวโน วันนี้ก็ขอโอกาสท่านอาจารย์อีกครั้งเจ้าค่ะ การที่เราได้ฟังได้ยินได้อ่านเรื่องราวในพระพุทธศาสนา บางทีเราจะค้นพบ ถ้อยคำหรือว่าคำศัพท์ที่ เออมันคืออะไรหนอมันแปลว่าอะไรหนอแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรือไม่หนอแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรหนอ ก็ต้องขอโอกาสท่านอาจารย์เมตตาได้บอกสอนเราในเรื่องนี้ว่าเรื่องของถ้อยคำแฝงในภาษาปราชญ์ทั้งหลายเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้า การศึกษาธรรมะของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นการศึกษา สัจธรรมที่ได้รับการส่งต่อมาจากผู้ทรงศีลจากสาวกของพระพุทธองค์ และต้องการให้เกิดความมั่นคงเป็นปึกแผ่นยาวนาน ซึ่งการสืบต่อจะต้องส่งต่อกันด้วยการบอกเล่ากันมาในช่วงแรกๆบอกเล่าฟังจำพูดต่อฟังจำพูดต่อเนี่ย
เจ้าค่ะ
บรรยากาศอย่างนั้นมันควรเติมเรื่องชวนจดจำ จะจดจำต้องรู้สึกสนุกน่าสนใจและชวนให้อยากเล่าต่อนี่คือธรรมะ มันมีการ สร้าง ภาวะการปรับสภาพตัวเองเพื่อความอยู่รอดนั่นเองของสัจธรรม มีเรื่องราวประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า เกี่ยวกับจำนวนอย่างที่ว่าถ้าจำนวนมากมายมหาศาลเขาใช้จำนวน แปดหมื่นสี่พัน เป็นเกณฑ์
เจ้าค่ะ
ถ้าเยอะใช้ห้าร้อย
เจ้าค่ะ
ถ้าเยอะไม่มากใช้เจ็ดอะไรอย่างนี้เลขเจ็ดเราจะเจอบ่อยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
กับใน เหตุการณ์หนึ่งจะมีเรื่องของเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างพรหมบ้าง มาในที่ประทับ เราจะเคย พบพระสูตรบางพระสูตรที่จะบอกว่ามีเทวดา ได้มาหาพระองค์ ได้มาที่อารามหรือมาที่เชตวัน ได้ยืนอยู่ณที่อันสมควรแสดงความนับถือแล้ว ก็เปล่ง ถ้อยภาษิตเพื่อถามปัญหา และพระพุทธเจ้าก็ได้ตอบคำถามเทวดาคนนั้น เทวดานั้นได้ทำให้เชตวันนั้นสว่างไสว อันนี้คือเราจะได้ยิน
เจ้าค่ะ
ฟังผิวเผินเราจะรู้สึกว่าพระองค์เป็นสิ่ง เป็นสิ่ง เหนือมนุษย์สามัญคือสอนเทวดาด้วย คนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ไปสอนเทวดาแต่พระเจ้าเป็นบุคคลที่เทวดายังมาหามาเคารพและพระองค์สอนแม้แต่เทวดา ฟังนี้ก็ทำให้เกิดภาพที่ที่คนน่ะดูพระองค์ดีขึ้นมากๆเหนือมนุษย์แล้ว
เจ้าค่ะ
แล้วจริงๆมันควรเป็นยังไง <laughs> โดยข้อธรรมชาติแล้วคำว่าทำให้ เชตวันสว่างเนี่ยถ้าหมายถึงเทวดาจริงๆเทวดาคือสิ่งที่ไม่มีร่างกาย เป็นเรื่องของนามธรรมถ้าเป็นแบบเทวดากันอย่างมีเทวดาต้องไม่มีร่างกายแต่เป็นส่วนของนามธรรมล้วนๆนั่นคือเทวดาแบบที่เขาเชื่อกันอย่างนั้น แล้วเจ้านามธรรมล้วนๆอันนั้นเนี่ยไม่สามารถจะทำให้เชตวันสว่างได้เพราะไม่ใช่คบเพลิง
เจ้าค่ะ
นั้นถ้าเป็นเทวดาแบบนี้ทำเชตวันสว่างไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้ มันต้องซ่อนอะไรอีกแล้วล่ะ ปราชญ์ต้องซ่อนอะไรทำไมต้องเทวดา ถ้าเป็นภาษาปราชญ์จริงๆคำว่าเทวดาเนี่ยหมายถึงคนดี คนชอบเรียกคนดีว่านี่เพราะเทวดา ผู้หญิงดีก็เรียกนางฟ้าเนี่ยโยมคือนางฟ้าผู้ชายก็เทวดา
สาธุ
ได้มาหาพระพุทธเจ้า คนที่มีใจอย่างนางฟ้าเทวดา ได้มาหาพระองค์ แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยได้ได้มาถึงสถานที่พระองค์แล้วได้ถามปัญหา ปัญหาอันนั้นเป็นปัญหาที่งดงาม
อืม
และชวนให้จดจำ เนี่ยเมื่อเขาถามเสร็จเขาก็จากไป คนไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใครมาถามแต่รู้ได้ว่าเป็นคำถามของผู้ชายมาถาม เมื่อผ่านเวลาการสืบทอดเนี่ย ภาษิตอันนั้นที่เป็นสวยงามที่เขาถามพระองค์ตอบมันยังเป็นภาษิตที่คนที่อยู่ในอารามณที่นั้นเนี่ยได้ฟังด้วยภิกษุก็ได้ฟังนะเมื่อฟังแล้วก็ได้จำ จำแล้วก็ได้ฟังคำตอบพระองค์ด้วยฟังคำถามเขาด้วยก็ไปเล่าต่อบอกต่อ จึงทำให้มีคำถามคำตอบส่งมาถึงเราทุกวันนี้ นั้นที่เหลือคือธรรมะ แต่คนถามใครก็ไม่รู้
เจ้าค่ะ
เลยต้องบอกว่าเทวดามาถามเพราะไม่รู้ว่านายอะไร นางอะไรแต่คือคนดีแล้วคำว่าทำอารามให้สว่างไสวคือ คำถามของเขามันสวยงามมันทำให้ มองเห็นภาพกระจ่างจากที่เคยมืดมิดไม่รู้มานานเนี่ยพอถามเข้าไปพระเจ้าตอบนี่สว่างเลย นะเหมือนคำคำพูดของพระองค์เนี่ยทำให้ผู้ฟังนะที่ตรงนั้นได้กระจ่างได้สว่างเลยสว่างกันทั้งอาราม ก็หมายถึงกระจ่างกันทั้งอารามนั่นเอง
อืมเจ้าค่ะ
นี่คำถามของเทวดาอันนั้นช่วยเปิดสิ่งที่ปิด ช่วยทำลายความมืดมิดในบางมุม จึงให้ความรู้สึกเหมือนกับ เชตวันนั้นสว่างไสวเทวดาทำให้เชตวันนั้นสว่างไสวขึ้นมาเลย นี่คือเทวดา หมายถึงคนดีที่เธอมาทิ้งคำถามไว้แล้วก็จากไปพอผ่านเวลาธรรมะยังอยู่นี่เพราะธรรมะนั้นสวยพอสวยแล้วเราจำไหมจำพอจำแล้วก็จะไปเล่าว่าพระองค์เนี่ยได้ตอบอย่างนี้อย่างนี้มีคนมาถามอย่างนี้อย่างนี้ ทีนี้พอต้องการสืบทอดสัทธรรมมันต้องหาที่มาที่ไปว่าคำถามใครถาม นะ พอใครถามแล้วใครถามล่ะคนนั้นใครก็ไม่รู้ก็ต้องบอกเทวดามาถาม
อืม
ไอ้นี่คือลักษณะภาษาปราชญ์ เขาเรียกปราชญ์ ใช้คำว่าเทวดากับคนดี ใช้คำว่าสว่างไสวแทนคบเพลิงคือสว่างไสวทางปัญญา สว่างไสวทางจิตใจ ทำให้เชตวันสว่างไสวคือทุกคนรู้สึกสว่างกันโดยทั่วถึง นี่หมายถึงใจคน ไม่ได้หมายถึงว่าเทวดามาปรากฏองค์แล้วเปล่งรัศมี
อืม
คือทำให้เชตวันสว่างโดยไม่ต้องใช้คบเพลิง ไม่ใช่อย่างนั้นไอ้นี่คือภาษาปราชญ์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
กับมีความหมายอีก อย่างเช่นเหตุการณ์ หนึ่ง ภิกษุณีท่านหนึ่ง มีหนุ่มเนี่ยตาม ตามระราน ตาม ที่จะ ก่อกวนพระนางเนื่องจากหนุ่มคนนี้เคยชอบภิกษุณีมาตั้งแต่ภิกษุณีท่านบวช พอบวชแล้วท่านบรรลุอรหันต์แล้วเนี่ยหนุ่มคนนั้นก็ยังไม่เลิกตาม จนถึงจุดหนึ่ง ภิกษุณีอรหันต์ท่านเลยถามว่าเธอตามเราเนี่ยเธอต้องการอะไร นะ เธอต้องการอะไรถึงตามก็เพราะว่าเราชอบเธอเราถึงตาม ภิกษุณีก็ถามว่าเธอชอบอะไรเราเหรอ เราชอบดวงตาของเธอ ท่านก็เลยควักลูกตาให้เลย
อืม
พอควักให้เนี่ย นะ มันก็ชวนให้เรา ต้อง ต้องเกิดสองภาวะคือเชื่อกับสงสัย ระดับอรหันต์เนี่ยหนุ่มเกาะแกะเลอะเทอะไม่มีแก่นสารบอกว่าชอบลูกตานะเลยควักลูกตาให้เนี่ย คนฉลาดก็จะทำไหม คู่ควรไหมอรหันต์ต้องทำร้ายตัวเองเพื่อคนที่กิเลสหนาอันนั้นก็ไม่ได้คู่ควรอยู่แล้ว นะ แล้วที่จริงควรเป็นอะไรที่จริง ก็แค่ปราชญ์เขาต้องการบอกว่า เมื่อหนุ่มคนนั้นตามเกาะแกะภิกษุณีก็เลยเทศให้หนึ่งกัน
อืม
พอเทศหนึ่งกันคือควักลูกตาคือดวงตาก็คือเอาไว้มอง ดวงตาเนี่ยเอาไว้ให้เห็นการที่ควักลูกตาคือเอาปัญญาที่เกิดจากการที่ภิกษุณีนั้นเห็นธรรมเนี่ยเอาธรรมที่เกิดจากการเห็นของตนเนี่ยให้กับหนุ่มคนนั้นก็เรียกควักลูกตาคือให้ปัญญา ควักคือเอาออกจากข้างในเอาลูกตาของตัวเองก็คือเอาธรรมะของตัวเองเนี่ยให้เขา
เจ้าค่ะ อืม
เมื่อให้เขาเขาเลยเกิดดวงตาได้ดวงตามีดวงตา มีดวงตาก็เอาไว้เห็นธรรมนั่นเองนะกับว่า เขามืดมนไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้ไม่รู้ควรหรือไม่ควร ภิกษุณีก็เลยให้ปัญญา เปรียบการให้นี่ว่าควักลูกตาคือให้จากใจจริงๆให้ด้วยบริสุทธิ์จริงๆเอาเอาปัญญาของตัวเองหรือเอาดวงตาของตัวเองให้เขา ให้เขาได้เข้าใจให้เขาได้มองเห็นว่าอะไรคืออะไร
วันไหว
นั้นพอควักดวงตาให้หนุ่มคนนั้นเลยเกิดดวงตาเห็นธรรมเลยเลิกตื้อภิกษุณี
<laughs> สาธุ
เรียกให้ปัญญา
สาธุ
ทีนี้คำว่าดวงตาก็จะมาตีความอีกว่าคือคืออะไรไม่ใช่ควักกันสดๆไอ้นั่นมันมันดูตื่นเต้นแต่มันไม่ควรเป็นแบบนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้า ต้องขอโอกาสท่านอาจารย์ควักต่อพรุ่งนี้ดีไหมคะควักดวงตาเนี่ยแหละ
นี่นี่คือหนึ่งในภาษาปราชญ์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่
วันพรุ่งนี้เราจะ กลับมาขอ ติดตามในเรื่องนี้ขอความเมตตาจากท่านอาจารย์ได้มาแนะนำบอกสอนเราต่อว่าการควักดวงตาออกมาของตัวเองเนี่ยออกมามันหมายถึงอะไรและได้เห็นธรรมเป็นยังไง วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังลานะคะเราจะกลับมาใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ